ขึ้นหวานตุ้มๆเจ้านาย
โหกุ้งตัวโคตรใหญ่มันอะ
ปูมันแน่นไปหมดเลยอะเจ้านายโอ้โห
ไข่ปลาท่วมๆเม็ดใหญ่มากอะ
ปิงทะเลน้ำแดงที่เห็นนี่ไม่ใช่เห็ดนะครับ
เจ้านายวันนี้เรามาอยู่กันที่ภัตตาคารสีฟ้ากิโล10สัตหีบ
เขาเปิดมากว่า 40 ปีแล้ว
โอ้ย40 ปีเลยเนี่ย
มึงกับกูตายกันไปรอบนึงแล้วเกิดมาใหม่เนี่ยยังเปิดอยู่ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าแล้ว
เดี๋ยวไปดูกัน
ไปเลย
อาหารเขาเด่นๆเลยนะเป็นอาหารไทยแล้วก็เป็นอาหารสไตล์จีนๆแล้วก็รวมไปถึงซีฟู้ดด้วยกุ้งแชบ๊วยราดซอสมะขามโหกุ้งตัวโคตรใหญ่นี่คือกุ้งแชบ๊วยมันผมจะกินยังไงหมดคำเดียวเนี่ย
1 2ไป
กุ้งหวานมากเขาไปทอดกรอบแล้วมันเข้ากับซอสมะขามที่ราดอ่ะดีมาก
โอ้โหมาต่อที่แกงคั่วปูก้อนยอดมะพร้าวดูสีเขาซะก่อนปูมันแน่นไปหมดเลยอ่ะเจ้านายโอ้โหตักแบบว่าพยายามหลบปูยังไงก็โดนอ่ะเครื่องแกงเขาเนี่ยเขาตำเองกับมือแม่ครัวเนี่ยผมเดินเข้าไปเนี่ยยังตำอยู่เลยเมื่อกี้ เสร็จน่ากินมากปูนี่ 4-5 ก้อนอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย ขึ้นหวานต้มๆเจ้านายดีแล้วกันถึงเครื่องแกงสุดๆดีมาก
เจ้านายขอจ้อปูหน่อยสิ
มาที่
มาครับมาที่จ้อปู ท่วมเลยปูท่วมเลยคนไป บอกเลยว่าเด็ดปูแน่นปากกรอบหอมรสชาติของตัว
วันนี้ไข่ปลาท่วมๆแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวเม็ดใหญ่มากอะ
ใส่มาหมดครัวแล้วมั้งเนี่ย
กระเพาะปลาน้ำแดง
เป็นกระเพาะปลาแบบพรีเมียม
นี่ดู
เป็นกระเพาะปลาหลอดนะครับคัดมาแล้ว
อย่างนี้เลยชิ้นโตๆ
นี่เลยที่เด็ดเลยครับของเขาเจ้านาย
ดูดิ
โอ้โห
ไป
โอ้โห
มันดีมากมันแล้วหอมด้วย
เดี๋ยวลองดิแล้วเขาไม่ได้มีแค่กระเพาะปลานี่มันมีปูด้วยนี่
มีอะไรปิงทะเลน้ำแดงที่เห็นนี่ไม่ใช่เห็ดนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันดูว่ามันเป็นไง
เป็นไง
มันมีความซุยๆดีมากเลยมีความหอมของตัวน้ำ
สไตล์จีนๆนะ
ใช่เป็นสไตล์จีน
รสชาติปลากระพงทอดยำสมุนไพร
เลยล่ะ
มันดีมากปลากรอบๆเนื้อแน่น
น้ำพริกไข่ปูเขาโอ้โหนี่คือแบบใครเห็นนี่นึกว่าพริกนะแต่ไม่ใช่นะไข่ปูโอ้โหโต
กินกับผักทอดเนาะ
จวด
โอ้ย
ไข่ปูมันมันมากอ่ะมันหอม
ปูนี่แปะก๊วย
โอ้โหของหวานสไตล์จีนเลยเนี่ยมีเผือกข้าวเหนียวพุทราร้อนๆเลยครับเจ้านาย
ทำด้วยปากก๊วยเจ้านายดีแล้วเกินมันก็ร้อนท้องไปหมดเลยตอนนี้
location ก็อยู่ที่กิโล10สัตหีบที่เนี่ยใกล้อุตภเปาแสมสารตามมาลองกันนะครับเจ้านาย